น้องเหมียวค่ะ น้องเหมียวจรค่ะ น้องเหมียวจร เป็นแมวจรก็คือเขาไม่ให้จับ แล้วก็ปกติเขาจะวิ่งหนี แต่ว่าให้ข้าว ให้ข้าวน้องกินทุกวัน ให้ข้าวเหมียวกินทุกวัน เหมียวก็เลยเริ่ม เริ่มคุ้นชิน แล้วก็เนี่ยค่ะ คือเคยเอาใส่จานให้ ใส่จานให้ แต่ แต่เขาไม่กินค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแมวจร เขาชอบกินแบบว่า วางกับพื้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอาข้าวคลุกปลาทู คลุกปลาทูมาใส่ใบตองวางไว้ให้ เดี๋ยวน้องก็คงกิน เดี๋ยวเหมียวก็คงกิน ดูเหมือนทำตาเหมือนจะง่วงอะค่ะ คุณผู้ชม เหมือนจะง่วง เนี่ยค่ะ ดูแลกันไปทั้งแมว เอ่อ ทั้งสัตว์ ทั้งมนุษย์ เกื้อหนุนกันไปนะคะ คุณผู้ชม น้องน่ารักมากค่ะ น้องน่ารักมาก อ้วน แต่ว่าน้องเนี่ยเข้าใกล้ได้ ได้สุดแล้ว ถ้าเข้าใกล้มากกว่านี้น้องก็จะวิ่งหนี เหมียวก็จะวิ่งหนีไป แต่ว่าน้องเหมียวมา มา มากินข้าวทุกวันค่ะ มากินข้าวทุกวัน มาหาอะไรกิน พักหลังก็เลย อ่า คลุกข้าวไว้ให้ค่ะ คลุกข้าวไว้ให้ เพราะว่าเดี๋ยวน้องก็มากิน เดี๋ยวน้องเหมียวก็มากิน มาบ่อยด้วยค่ะ วันหนึ่งก็วิ่งเข้ามาในบ้านเนี้ยบ่อย แต่ว่าน้องไม่ทำร้ายข้าวของ น้องเป็นแมวจรก็จริง แต่ว่าน้องมาอยู่ อยู่ด้วยอย่างสงบ น่ารักมาก น่ารักมากค่ะ อ้วนตุ๊บ น่ารักมากค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ อยากจะเลี้ยงไว้แต่ว่าน้องเป็นแมวจร เหมียวจะไม่คุ้นเคยกับ กับมนุษย์อย่างเรา ก็คือจะวิ่งไปวิ่งมา วิ่งไปวิ่งมา แต่ว่าพักนี้มาบ่อย มาบ่อยมาก มาบ่อยมากๆ ก็เลยพยายามให้ข้าว ให้น้ำ คือเอาน้ำใส่ ใส่โอ่งเล็กๆไว้เตี้ยๆ เพื่อที่น้องจะได้ดื่มกินได้ง่าย หรือไม่ก็ใส่กระป๋องเล็กๆวางไว้ วางไว้หลายๆจุดภายในบ้านรอบบ้านเนี่ยค่ะ ก็คือมีนก มีแมว มีน้องหมามาดื่มกิน นกก็มาจิกกินคือน้ำ เอาใส่น้ำ ใส่กระถางวางไว้ ใส่ภาชนะวางไว้หลายๆจุด หน้าบ้านก็มีโอ่งน้ำน้อยค่ะ คุณผู้ชม มีโอ่งน้ำน้อยวางไว้ เพื่อให้สัตว์ต่างๆมา มาดื่มกิน เพราะว่าสมัยนี้สารเคมีเยอะ สัตว์ไม่สามารถไปดื่มกินในหนองคลองบึงได้ ตรงนี้เราก็เนาะเกื้อหนุนค้ำจุนไป แล้วก็ถือว่าทำบุญแล้วก็โปรดสัตว์ โปรดสัตว์โลกผู้น่ารัก โอเคค่ะ คุณผู้ชม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ